อุ้ยหูอุ้ยหูอุ้ยหูหลุด สายสวยด้วย โอ้โห ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยใหญ่ด้วย ลูมาเลยลูมาเลย ใหญ่ด้วย ครึ่งโลมีแน่นอนครึ่งโลมีแน่นอนครับตัวนี้ อ้วนตับ อ้วนตับ อ้วนตับเลย ดูครับ นี่ครับมีครึ่งโลครับตัวนี้ นี่ครับ กบภูเขานะครับ โอ้ย กบภูเขาสีฟ้าสีน้ำเงินครับ กบภูเขาครับ เหยื่อยางค่ายนาเต้ยเพื่อนตกปลา กับแดดเปรี้ยงๆครับเวลาเที่ยงแบบนี้ หมายก็ใจกลางเมืองอยุธยาครับตลาดองค์การ ฝากผลงานไว้ด้วยครับใสสวยเลยตัวนี้ ดู อ้วนตับ ลุงครับ เอาปลาไหม เอาปะ ฮะ อ้วนเลย เอาปะ
เอาก็ได้ครับ
เอาดิ หาถุงใส่
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
เจ็ดแปดขีดได้มั้ง ตัวเบลอ <laughs>